สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Cyber Ghost นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม ในวันนี้ผมจะเล่าเรื่อง เสาตกน้ำมันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของคุณชาญนะ คุณชาญเนี่ยแกเล่าให้ฟังว่า สมัยที่แกเป็นเด็กเนี่ยอายุประมาณ14ปีอยู่ม.2 บ้านของแกเนี่ยอยู่ จังหวัดบึงกาฬหรือเมื่อก่อนน่าจะเป็นอำเภอบึงกาฬนะฮะ แกบอกว่าบ้านของแกเนี่ยทำ สวนแตงโม แล้วก็ ทำสวนแตงโมจนพ่อแม่เนี่ยเก็บเงิน แล้วก็ รื้อบ้านเก่าแล้วก็สร้างบ้านใหม่ทับไอ้บ้านเก่าเดิมนะบ้านเก่านี่เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว ยกพื้นเตี้ยนิดเดียว แล้วก็รื้อออกหมดเลย สร้างบ้านใหม่เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูน ด้านล่างเป็นปูนแล้วก็ด้านบนเป็นไม้นะ พอแกสร้างบ้านใหม่เสร็จเนี่ย แกก็ย้ายเข้าไปอยู่ นะฮะอยู่มา 4-5 เดือนไม่มีปัญหาอะไร มีอยู่วันหนึ่ง พ่อของคุณชาญเนี่ย ก็ใช้แกไปตอกตะปู ที่เสาด้านบน ถัดจากเสามาก็จะเป็นประตูออกไประเบียงนะฮะ แกก็เอาค้อนกับตะปูเนี่ยขึ้นไปตอก พอแกฟาดค้อนเข้าไปที่หัวตะปูเนี่ย ตะปูนี่งอเลย ที่เสาต้นนั้นน่ะ แกก็เฮ้ย มันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ แกก็เอาตะปูดอกใหม่ใส่เข้าไปในรูเดิมเอาค้อนฟาดปิ๊กปิ๊กนะ ตะปูงออีกเหมือนเดิมนะฮะ ลุงชาญก็สงสัยเอ้ยทำไมเสียงมันแปลกๆฟาดลงไปดังปิ๊กปิ๊ก นะครับ แล้วก็ตะปูงอเลย แกก็เอา ไอ้ ไขควงอะไขควงปากแบน ไปแคะแคะที่รูมันนะปรากฏว่ามันไปโดนเหมือนกับเป็นแผ่นเหล็กนะฮะ ด้วยความสงสัยของคุณชาญเนี่ยแกก็เลยเอาไปเอาสิ่วนะ มาถากไม้อะที่มันอยู่รอบๆไอ้รูตัวเนี้ย จนแกเห็นแผ่นเหล็กเนี่ยมันโผล่มานะ แผ่นเหล็กนี่มันหนาประมาณสัก 2-3 มิลแกบอก พอมันโผล่มา แกก็ถากไม้ออกไปจนสามารถที่จะเอาคีมเนี่ยไปดึงแผ่นเหล็กนี่ออกมาได้ แกก็เอาคีมดึงออกมา พอดึงออกมาเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเหรียญ5 บาทนะเหรียญ5 บาทที่เป็นครุฑ แกดึงออกมาปุ๊บอุ้ยเหรียญ5 บาทนี่หว่า ในความคิดของแกตอนนั้นก็คืออยู่ดีๆแกก็ได้เงินใช้5 บาทฝังอยู่ในไม้เฉยเลย แกก็ เอาเหรียญ5 บาทเนี่ย มาดูนะ ปรากฏว่าไอ้ ด้านหนึ่งของเหรียญเนี่ย คือขอบด้านหนึ่งของเหรียญเนี่ยมันโดนฝนนะ เพื่อให้มันแบบมันคมไง ที่เขาจะเอาไปตอกใส่เข้าไปในไม้อะ แกก็บอกโอ้มันสึกไปหน่อยไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แกก็เก็บไอ้เหรียญ5 บาทเนี่ยไว้เรื่องมันเกิดขึ้นก็เริ่มจากที่แกดึงเหรียญ5 บาทเนี่ยออกจากเสา พอคืนนั้นน่ะแกนอน อยู่ด้านบนนะครับทุกคนก็นอนด้านบนหมด พ่อแม่ก็นอนห้องของพ่อแม่คุณชาญ14 ปีแล้วแกก็มีห้องของแก แกก็นอนห้องของแก ทุกวันเนี่ยแกก็ต้องขึ้นมานอนก่อน เพราะว่าแกเป็นเด็กไง พ่อแม่ก็จะนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่าง ทีนี้ก็พอแกขึ้นมานอนปิดไฟเรียบร้อยเนี่ย เนื่องจากพื้นบ้านด้านบนเนี่ยมันเป็นไม้หมดเลย พอแกนอนเนี่ย ยังไม่หลับเลยนะ แกบอกว่ามันมีเสียง คนเดิน อยู่ด้านนอกของประตูห้องนะ เพราะว่าพื้นเป็นไม้ไงเสียงคนเหยียบไม้มันลั่นและตอนกลางคืนนะครับ อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคายนะ40 กว่าปีที่แล้วเงียบสนิทนะฮะ เสียงคนเดินย่ำไม้ บนชั้นสองเนี่ย มันทำให้แก สงสัยว่าเอ๊ะนี่ ใครขึ้นมาจากข้างล่าง พ่อแม่แกหรือเปล่า แกก็ตะโกนถามจากในห้องไปเลย แม่หรือเปล่าครับ พ่อหรือเปล่าครับเนี่ยแกก็ตะโกนออกไป ปรากฏไม่มีเสียงตอบนะฮะ แต่แกก็ยังคิดว่าเป็นพ่อแม่แกแหละแต่เขาไม่ได้ตอบ แกก็นอนไปก่อน พอตอนเช้าเนี่ยแกก็ ลงมาข้างล่างนะ มากินข้าว อาบน้ำกินข้าวอ่ะเพื่อจะไปโรงเรียน ก็ถามว่าเมื่อคืนนี้แม่กับพ่อขึ้นไปข้างบนหรือเปล่ามืดๆไม่เห็นเปิดไฟ ได้ยินแต่เสียงเดิน พ่อกับแม่ของคุณชาญเนี่ยก็ถามว่าขึ้นไปตอนไหน ก็หลังจากที่ ผมขึ้นไปนอนแป๊บเดียวเองประมาณสัก5 นาที พ่อกับแม่ของลุงชาญเนี่ยแกบอกว่า แกดูละครอยู่ข้างล่างนะ ดูละครทีวีอยู่ข้างล่างไม่ได้ขึ้นไปเลย กว่าที่แกจะขึ้นไปอีกทีก็เป็นชั่วโมงเพราะว่ากว่าละครจะจบอ่ะ ลุงชาญก็บอกว่าแต่ผมได้ยินเสียงคนเดินนะ เพราะว่ามันมีเสียงคนเดินเหยียบไม้กระดานข้างบนเนี่ย มันดังชัดเจน พ่อกับแม่ของลุงชาญก็บอกยืนยันแน่นอนนะว่าไม่ได้ขึ้นไป ทำให้แกรู้สึกขนลุกนิดนึงนะ ถ้าไม่ใช่พ่อแม่แล้วจะเป็นใครอ่ะเพราะแกอยู่กับพ่อแม่แค่3 คน คราวนี้ แกก็ได้ยินเสียงอย่างเงี้ย ทุกวันเลยนะ จนแกมั่นใจว่า เนี่ยไม่ใช่พ่อแม่แกแน่นอน มันจะต้องเป็นอะไรสักอย่าง ที่เดินอยู่ข้างนอก ความกลัวมันเริ่ม เกาะกินในใจแกบอกเงี้ย เพราะว่า ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ก็ผีแน่นอน แต่อยู่มาตั้ง 4-5 เดือนแล้วอ่ะไม่เคยเจอ อยู่ดีๆจะมาเจอได้ไง ลุงชาญแกก็นึกไปนึกมานะว่าหรือว่าเราไปดึงเหรียญไอ้นั้นออกมาจาก เสาหรือเปล่าที่เราไป เอาตะปูไปตอกไว้อะ ก็คือตอนที่แกดึงเหรียญออกมานะมันก็เป็น ร่องของเหรียญนะ จากนั้นแกก็เอาตะปูเคาะเข้าไปตรงร่องเหรียญนะ แล้วแกก็เอาปฏิทินเนี่ยไปแขวนไว้ ไอ้ตัวปฏิทินเนี่ยมันก็จะบังไอ้ช่องของเหรียญนะ แกก็นึกไปเลยนะว่าหรือว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า พอตอนเช้านะครับแกก็เลยไปดูที่ ไอ้ร่องที่แกดึงเหรียญออกมา แกไปเอาปฏิทินออก ปรากฏว่ามันมียางของต้นไม้นะครับ ไหลออกมาจากรูที่แกดึงเหรียญออกมา แล้วแกเอาตะปู ไปเคาะไว้หน่อยนึงนะแล้วก็เอาปฏิทินแขวนเอาไว้ น้ำยางเนี่ยมันไหลออกมาเนี่ย เลอะเสาอยู่ประมาณสักคืบหนึ่ง เป็นเหนียวเหนียว เหมือนยางไม้แหละครับ แกตกใจมากนะแกก็เลยไปบอกพ่อแกนะ บอกว่าเนี่ยผมเจอไอ้เสาต้นเนี่ยมันมี น้ำยางไหลออกมา พ่อของคุณชาญเนี่ยแกขึ้นมาดูนะ หน้าแกเปลี่ยนสีเลยแกบอกเฮ้ยนี่เสาตกน้ำมันเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆเนี่ยเสาเนี่ยมันตกน้ำมันได้ แล้วก็ ไอ้รูที่ว่าตอกตะปูลงไปเนี่ยทำไมมันเป็นรูยาวๆ คุณชาญแกก็เลยบอกว่าตอนแรกแกตอกตะปูลงไปแล้วแกเจอเหรียญตอกเอาไว้ แกก็เลยดึงเหรียญออกพ่อของคุณชาญเนี่ยแกหน้าเปลี่ยนสีเลยนะฮะ บอกให้คุณชาญเนี่ยไปเอาเหรียญเนี่ยมาดูให้ดูหน่อย คุณชาญก็ไปเอาเหรียญเนี่ยมาให้ดู พ่อคุณชาญบอกว่าไอ้เหรียญเนี่ย มันเป็นเหรียญสะกดวิญญาณ คือเวลาที่ คนที่เขาเข้าไปในป่า เขาไปตัดไม้จะไปตัดไม้นะ แล้วตามความเชื่อโบราณเนี่ย ก่อนที่เขาจะตัดไม้ใหญ่นะครับ เขาจะ เอาขวานเนี่ยครับไปสับต้นไม้เนี่ยไว้ก่อน คือขวานเนี่ยใส่ด้ามหลวม แบบไม่ใส่ลิ่ม เอาด้ามขวานใส่กับขวานแล้วก็ไม่ใส่ลิ่มนะ แล้วก็เอาไปสับต้นไม้สับทางตรงลงมานะ ปุ๊บเสร็จแล้วก็ดึงด้ามออก ให้หัวขวานเนี่ยมันติดอยู่กับต้นไม้ ถ้าทิ้งไว้คืนนึงเนี่ย แล้วไอ้ ตัวหัวขวานเนี่ยมันไม่หลุดออกจากต้นไม้เนี่ย ตัดได้ แต่ถ้า ทิ้งไว้คืนนึงพออีกวันมาดูหัวขวานมันหล่นออกจากต้นไม้เนี่ย ห้ามตัดต้นนั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่พ่อของคุณชาญแกบอก ก็คือถ้าเกิดหัวขวานเนี่ยหล่นออกจากต้นไม้เนี่ย แสดงว่าต้นไม้นั้นน่ะมี ไม่ว่าจะเป็นผีหรือว่าจะเป็นเทพารักษ์หรือว่าจะเป็น นางไม้อะไรก็ตาม จะอยู่ในต้นไม้ต้นนั้น คนตัดไม้เขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะไม่ตัด นะฮะ แต่มันมีบางคน ที่ แบบอยากได้ต้นนี้มาก ต่อให้หัวขวานหลุดเนี่ย ก็จะตัดเหมือนเดิม เขาก็จะทำพิธีแล้วก็เอาเหรียญครุฑเนี่ยครับ เหรียญที่มีครุฑนะ ทำพิธีแล้วก็เอาเหรียญที่มีครุฑเนี่ยตอกเข้าไปในต้นไม้ ตอกเข้าไปในตัวต้นไม้พอตอกเสร็จปุ๊บเขาตัดเลย เวลามันจะทำเสาไม้เหลี่ยมมันก็จะตอกไอ้เหรียญนี้อัดเข้าไปลึกๆนะ พอเสร็จแล้วก็ เอามาทำบ้านทำอะไร คนที่ไม่รู้เนี่ยเขาก็ ไม่ได้ไปดึงมันออกอ่ะ ก็แล้วไป แต่ทีเนี้ยคุณชาญเนี่ย ดึงไอ้เหรียญนี้ออก พ่อของคุณชาญก็เลยเอาเหรียญเนี่ย จับยัดเข้าไปในรูเดิมแล้วก็เอา ค้อนเคาะนะครับ เคาะให้มันมุดเข้าไปนึกเนี่ยแกก็ไม่ใช่หมอผีหรือว่าหมอทำอะไรนะ แกก็เคาะเข้าไปแกคิดว่ามันน่าจะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ พอตอกเหรียญเข้าไปในเสาเหมือนเดิมแล้วนะ แกก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ เพราะว่าเราเอาเหรียญใส่กลับไปที่เดิมแล้ว ทีนี้คืนต่อมาเนี่ยคุณชาญเนี่ย กลางดึกเลยแกปวดฉี่ แกลงมาฉี่ข้างล่างนะครับ เพราะห้องน้ำเนี่ยอยู่ข้างล่าง แกก็เดินบันไดลงมา จากชั้นสอง เพื่อที่จะมาเข้าห้องน้ำ พอแกเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ย แกก็เดิน กลับขึ้นบันไดเหมือนเดิม โดยที่เปิดไฟข้างบนไว้นะเปิดไฟบนชั้นสองเอาไว้ ไฟสมัยก่อนก็จะเป็นไฟแบบร้อยแรงเทียนอ่ะ ไฟสีส้มๆอ่ะ แกเดินขึ้นบันไดนะ มือจับราวบันไดด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ได้สว่างมากอ่ะ เดินขึ้นไปบันไดมีสักประมาณ10กว่าขั้น เพื่อที่จะขึ้นไปถึงชั้นสองพอเดินขึ้นมาถึงขั้นที่7ขั้นที่8เนี่ย แกก็เงยหน้ามองขึ้นไปที่ หัวบันไดข้างบนนะ ที่มันจะเป็นพื้นชั้นสองข้างบน แกบอกแกเห็นผู้ชายนะครับ เขาใส่ชุดเหมือนกับชุดหม้อห้อม ตัวใหญ่มาก ผิวนี่ดำปิดเลย ใส่เสื้อชุดเหมือนชุดหม้อห้อมแต่ว่ามันเป็นสีดำทั้งตัวนะ กางเกงเนี่ยขาสามส่วน เป็นสีดำเสื้อสีดำกางเกงสีดำ เขายืนขวางทางบันไดอยู่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ที่ข้อเท้าของเขานะมันเหมือนมีโซ่ หรือว่าเป็นกระพวนนะฮะแกบอกมันไม่ใช่โซ่ที่แบบว่าเอาไว้ล่ามคนนะ มันเหมือนเครื่องประดับของเขาอะ อยู่ข้างหนึ่งเหมือนกับ เป็นกระพวนหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย เพราะว่าตอนที่แกเงยหน้าขึ้นไปมองเนี่ยแกจะเห็นเท้าเขาก่อน แกบอกผิวเขาดำปิดเลยฮะ พอมองขึ้นไป เห็นหน้าของผู้ชายคนนี้ ผมเขาเนี่ยมันลุงลังครับ เป็นแบบผม ประมาณบ่า แต่มันลุงลัง มาปกที่หน้าเขาจนมองไม่เห็นว่าหน้าเขาเป็นยังไงนะคือผมมันลุงลังน่ากลัวมาก คุณชาญแกตกใจหงายหลังตกจากบันไดเนี่ยลงมาขาหัก แล้วก็ร้องโอดครวญเพราะว่าตกบันไดไงเสียงมันตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำพ่อกับแม่ของคุณชาญเนี่ย ซึ่งนอนอยู่อีกห้องหนึ่งเนี่ย แกก็เลยรีบออกมาดูนะ วิ่งมาประคองคุณชาญ ถามว่าเป็นไรลูกทำไมออกมาทำไมอ่ะ บอกมาเข้าห้องน้ำแล้วตกบันไดได้ไง แกบอกแกเห็นคนตัวใหญ่มาก ใส่ชุดหม้อห้อมสีดำยืนขวางบันไดอยู่ พ่อของคุณชาญเนี่ยแกก็คิดว่าน่าจะเป็นกับเสาต้นเนี้ยแน่นอน วันต่อมาแกก็เลยเอา ผ้ามาผูกนะครับเอาผ้าสี มาผูกที่เสา แล้วก็ จุดธูปบอกกล่าว แต่เหตุการณ์เนี่ยมันก็ยังไม่ดีขึ้น ตอนกลางคืนยังได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างบนนะ หรือบางทีอยู่กันข้างล่าง3คนเนี่ย ก็มีเสียงคนเดินอยู่ข้างบน จนพ่อของแกเนี่ยไม่ไหวแล้ว แกต้องไปหาหมอธรรม มาดูให้ละ พ่อของคุณชาญเนี่ยแกก็ไปหาหมอธรรม เพื่อที่จะให้ช่วยเรื่องนี้ หมอธรรมก็มาดูนะ พอแกมาดูที่เสาเสร็จเนี่ยแกบอกว่าเนี่ยไม้เนี่ยมันเป็นไม้ตะเคียนนะ เอาเหรียญยัดกลับคืนไปใช้ไม่ได้ ต้องทำพิธี แต่ทีนี้พ่อของคุณชาญแกบอกว่าไม่ทำพิธีได้ไหมเอาออกจากบ้านไปเลยได้ไหม ก็คือ ไม่อยากให้มันมีเสาต้นนี้ในบ้านแล้วเนี่ย หมอธรรมบอกว่า ยังไงก็ต้องทำพิธีก่อนถึงจะเอาเสาออกได้ เพราะว่าเขายังไม่กลับเข้าไปในต้นไม้อะเขายังไม่กลับเข้าไปในเสาอ่ะ ต้องทำพิธีให้เขากลับเข้าไปในเสาก่อน แล้วก็เอาเหรียญตอกกลับคืนเข้าไป ซึ่งต้องเป็นเหรียญใหม่ด้วยนะเหรียญเก่าใช้ไม่ได้แล้ว พอถึงเวลาเนี่ยเขาก็ทำพิธีนะครับ ทำพิธี หมอธรรมเขาก็สวดคาถาอะไรของเขาแหละ แล้วเขาก็ ตอกเหรียญนี่กลับเข้าไปในเสา จากนั้นเนี่ย พ่อของคุณชาญเนี่ยแกก็ไปจ้างคน มาดีดเสาบ้านนะครับ ก็คือค้ำเสาเดิม แล้วก็เอาเสาเนี่ยออกก่อนนะเพื่อเอาเสาใหม่มาเปลี่ยน ส่วนเสาที่เอาออกเนี่ย หมอธรรมแกขอไปนะ ไม่รู้แกเอาไปทำอะไรเหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ย คุณชาญก็ไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้ในบ้านอีกเลย เพราะว่า ผีน่าจะไปกับเสาเลยแหละ ครับและนี่ก็เป็นเรื่อง เสาตกน้ำมันนะครับ ที่คุณชาญเนี่ย เล่าให้ฟัง สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม นิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ